ต้อกระจกค่ะ สองข้างแล้ว โอ้ดีมากมากเลยค่ะ ดีมากๆเท่ากับเกิดเกิดใหม่เลยค่ะ คุณหมอนี่เป็นเทวดาของยายเลยล่ะค่ะ ก่อนมาผ่ามันหนึ่งผ่ามัวนะคะเป็นเป็นวันที่หนึ่งวันที่หกนี่มัวบ่เห็นเลยค่ะบ่เห็นลายมือเจ้าของเลยอุ้ยลำบากค่ะเขาเขาเอาเขามากินกับถ้วยนี้แก้วถ้วยนี้เลย อันใดก็จำแต่ถ้วยไกลๆโอ้ยทรมานเหลือเกินค่ะ ดีขึ้นมากๆเลยค่ะหนาลูกหลานเห็นเป็ดเห็นไก่แม้แต่คนหมาล้มอยู่พื้นเฮียนก็เห็นเหมือนค่ะดีค่ะค่ะ ก็บ่กลัวหรอกค่ะปกติเพราะว่าอยากหายค่ะ ก็ได้ไต่เทศใจใหญ่ๆขึ้นมาเลย แต่ก็ดีนะคะหมอเป็นพากับว่าเจ็บจักหน่อยค่ะ บ่ลำบากหรอกค่ะอาบน้ำก็ให้ละลูกหลานเขาสระผมให้ อาบน้ำมันก็อาบแต่คอลงมานี่พวกนี้ก็เอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดค่ะ หยอดยาตอนแรกก็หยอดเช้ากลางวันเย็นอยู่แต่ต่อมาหอดได้สองอาทิตย์มาก็หยอดเช้าหยอดแลง ต้องกลัวเด้อค่ะกติมาบ่ต้องกลัวบ่ต้องย้านบ่เจ็บค่ะคุณหมอเฮ็ดแป๊บเดียวก็แล้วบ่เจ็บค่ะนิดเดียวบ่ต้องตกใจเฮ็ดใจง่ายๆหรือบ่เจ็บค่ะบ่เจ็บ